ใหญ่เลย สนุกบันเทิงใหญ่เลย
อ่ะหยุดก่อน
มื้อแรกของหนูอะเนาะ มื้อแรกของหนูอะค่ะ กินไปยิ้มไป ลองดูแล้วยิ้มยิ้มแล้วมิมี่
มิวมี
เออจะเล่นอย่างเดียวเลยเข้าปากเลยอ้ำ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 เด็กอยากกินในน้ำยาใหญ่อะ
เด็กรอกินเหรอคะ โอ้โหน้ำลายไหลจริง
น้ำยาใหญ่น้ำยาใหญ่
น้ำลายไหลจริง
มามื้อแรกของเบบีนะฮะ
ละเอียดสุดๆๆอ่ะรอบสอง
เอ๋ยมา ฝึกบ้านเราทำอย่างนี้เนาะ
คำเล็ก
เรียบร้อยเลยยิ้มด้วยเล่นด้วยพร้อมเล่นเลยพร้อมเล่นแต่ไม่พร้อมกินนะ
ๆเออเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
เอาเลยจุ้ยเอาเลยจุ้ย
เอา แล้ว
อ้าม บอกพี่อ้าปากตามมันนะลูก เข้าปากไหม
นี่ไง นี่ไง
เออเออเอาช้อนออกเอาช้อนเขาออกมาก่อนไหมล่ะคะที่รักเขาจะได้
นี่ไงนี่ไง เขาจะเล่น
หนูไม่คุ้นค่ะ
อ
แต่หนูก็ยอมกินอยู่นิดนึงนะคะ
ี
เอ้ยเอ้ย
นี
นี่แน่นี่แน่
่ เอาเข้าเอง
นี่แน่นี่แน
หม่ำเองเอาหนู่จะหม่ำเองเหรอคะ
นี่แน่ อ้ำ อ้ำยัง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 
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ อ้ำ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  อ้ำอาจจะยังนะ ดูดน้ำได้ด้วย โอ้โหนี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
หนูฝึกมาแล้วค่ะ
โอ้ฝึกมาเรียบร้อย โอ้โห ดูดจุ๊บจับจุ๊บจับเลยอะ